สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Vivo y17s นะครับเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆ มาดูปัญหากันเลยครับ ปัญหามันก็คือ เวลาเราจะปิดเครื่องครับ ลองดูนะ1 2 3ปิดเครื่อง มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ให้เรากดปุ่มเร่งเสียงแล้วก็ปุ่ม power พร้อม ๆ กัน ถึงจะปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องได้ วันนี้ครับเราจะมาสอนทำปุ่มนี้ให้เป็นปุ่มแบบง่ายๆเดิมๆอยากปิดต้องได้ปิด มาเลยครับ เดี๋ยวมาลองดูตรงนี้ก่อนนะ ตอนจะปิดเครื่อง ต้องใช้ 2 นิ้วนะครับ กดแช่พร้อมกันนี่ครับ มันจะให้ปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทได้ มาเริ่มทำกันเลยครับ อย่างแรกครับเข้าไปที่การตั้งค่า ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำตามนะทำครั้งเดียวก็จบเลย การตั้งค่า พิมพ์ที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ นี่ครับ พิมพ์ภาษาไทยนะคำว่าปุ่มปอปลาสระอุไม้เอกมอม้า สังเกตไหมครับ มันจะมีคำว่า กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ กดไปเลยครับ ตรงนี้นะอันแรกเลย พอเรากดเข้ามาครับ สังเกตตรงนี้ไหมครับ มันจะกระพริบ ให้เราเปิดปิดค้างไว้ กดไปเลยครับ ต่อมาครับพอถึงหน้านี้นะ สังเกตบรรทัดแรกนะครับ กดปุ่มเปิดทับปิดค้างไว้ กดไปเลยครับ ตอนนี้เครื่องมันเปิดใช้งาน Google Assistant อยู่นะครับ ให้เราตั้งค่าคำว่า ปิดใช้งานเมนูเปิดปิดเครื่อง และเหตุฉุกเฉิน กดไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองปิดเครื่องดูนะครับสองซ้ำนี่ครับมาแล้วครับง่ายไหมครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะรีสตาร์ทจะปิดเครื่องตามใจชอบเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ